สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวตำนานกองกลางผู้ที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งสุดยอดกองกลางคนนั้นคือกิลเลอโม อามอร์ กิลเลอโม อามอร์มีชื่อเต็มของเขาคือกิลเลอโม อามอร์ มาร์ติเนสโดยกิลเลอโม อามอร์เกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1967 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 57 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับกิลเลอโม อามอร์มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 174 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศสเปน จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของกิลเลอโม อามอร์กันดีกว่านะครับ กิลเลอโม อามอร์เขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางเป็นหลัก ซึ่งเขาเป็นกองกลางที่มีความสามารถอเนกประสงค์ในการเป็นกองกลาง โดยเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในการควบคุมพื้นที่ในการยืนตำแหน่ง มีความสามารถในการอ่านเกม คาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีพละพลังงานในการวิ่งไล่บอลตลอดเวลาในการแข่งขัน รวมถึงมีความฉลาดทางเทคนิคและวิธีการเล่นป้องกันเกมรับและสวนกลับจากป้องกันเกมรับเป็นเกมรุกได้ทันที และเขายังเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการจ่ายบอลพร้อมด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม และกิลเลอโม อามอร์นะครับยังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการควบคุมบอลและครอบครองบอลไว้กับตัวที่เหนียวแน่น รวมถึงการเคลื่อนไหวในตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอลได้เป็นอย่างดี และเขายังเป็นนักเตะที่มีความชื่นชอบในการสร้างจังหวะเข้าจบสกอร์ในการทำประตูด้วยตัวเองได้บ่อยครั้ง ซึ่งนอกจากนี้เขายังมีความเฉียบแหลมในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมในระยะใกล้หรือระยะไกล และมีการยิงไกลที่ทรงพลังและจบสกอร์ที่แม่นยำสูง และซึ่งด้วยสไตล์การเล่นที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ ในช่วงอาชีพของเขา เขามักจะได้รับบทบาทในตำแหน่งกองกลางตัวกลางสนามซะเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงกองกลางตัวรับในบางครั้ง ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของกิลเลอโม อามอร์ต่อนะครับ กิลเลอโม อามอร์เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1988 ในช่วงอายุวัย 21 ปี โดยกิลเลอโม อามอร์เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้น โดยเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งเยาวชนคนสำคัญของสโมสรในทีมชุดเยาวชน ก่อนจะย้ายขึ้นสู่ทีมชุดหลัก โดยเขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรก ในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งตัวสำรองในช่วงเวลานั้น ซึ่งในช่วงแรกของกิลเลอโม อามอร์กับบาร์เซโลนาชุดใหญ่นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันที โดยหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยในช่วงที่กิลเลอโม อามอร์เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะบาร์เซโลนานะครับ นั่นคือการพาสโมสรบาร์เซโลนาครอบครองแชมป์ลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปนได้ยาวนานติดต่อกันได้ถึง 4 ฤดูกาล ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่กิลเลอโม อามอร์ลงรับใช้บาร์เซโลนานะครับ เขาพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปนได้ 5 ฤดูกาล และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรปได้ 1 ฤดูกาล และยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพและยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปได้อีกอย่างละ 2 รายการ ซึ่งกิลเลอโม อามอร์เขายังพาสโมสรคว้าซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนได้ 4 รายการ และโคปาดิเลอีก 3 รายการ โดยเขาได้พาสโมสรคว้าแชมป์ในระดับสโมสรได้ทั้งหมดถึง 17 ฤดูกาล ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนาชุดใหญ่ได้ถึง 10 ฤดูกาล และได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 421 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ กิลเลอโม อามอร์เขาก็ได้หมดสัญญาและมองหาโอกาสในการย้ายสโมสรใหม่ หลังจากสิ้นสุดสัญญา โดยในช่วงปีค.ศ.
1998 กิลเลโม อามอร์เขาได้ย้ายจากสโมสรบาร์เซโลนาเข้าสู่สโมสรฟิออเรนติน่าสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีโดยในช่วงที่กิลเลโม อามอร์ลงรับใช้ฟิออเรนติน่านะครับกิลเลโม อามอร์ได้เข้ามาในฐานะผู้เล่นคนสำคัญกำลังหลักของสโมสรในช่วงเวลานั้นแต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นอย่างที่สโมสรและแฟนบอลคาดหวังได้อย่างเท่าที่ควรซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรฟิออเรนติน่าได้2ฤดูกาลและได้ลงเล่นกับสโมสรเพียงแค่37นัดรวมทุกรายการใน2ฤดูกาลนั้นและหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยในช่วงปีค.ศ. 2000 กิลเลโม อามอร์เขาได้ย้ายจากสโมสรฟิออเรนติน่าเข้าสู่สโมสรบียาเรอัลสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศสเปนโดยในช่วงแรกของกิลเลโม อามอร์กับบียาเรอัลนะครับกิลเลโม อามอร์ได้เข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญกำลังหลักของสโมสรซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยมโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 69 นัดรวมทุกรายการและเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 2 ฤดูกาลกว่าๆและหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยในช่วงเดือนมกราคมปีค.ศ. 2003 กิลเลโม อามอร์เขาได้ย้ายจากสโมสรบียาเรอัลเข้าสู่สโมสรลิฟวิ่งสตันสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศสกอตแลนด์โดยในช่วงที่เขาลงรับใช้ลิฟวิ่งสตันนะครับกิลเลโม อามอร์ได้เข้ามาเป็นผู้เล่นตัวสำรองของสโมสรในช่วงนั้นซึ่งเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้อย่างเท่าที่ควรโดยเขาได้ลงเล่นกับสโมสรแค่3นัดในช่วงฤดูกาลนั้นและหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 15 ฤดูกาลและลงเล่นในทุกสโมสรถึง 530 นัดรวมทุกรายการต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของกิลเลโม อามอร์ต่อนะครับกิลเลโม อามอร์ในนามทีมชาติเขาลงรับใช้ทีมชาติสเปนโดยเขาเปิดตัวในทีมชาติสเปนในปีค.ศ. 1990 ในช่วงอายุวัย 23 ปี ซึ่งกิลเลโม อามอร์ในนามทีมชาตินะครับกิลเลโม อามอร์เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงและได้รับการคาดหวังจากแฟนบอลในประเทศสเปนตั้งแต่เป็นทีมชุดเยาวชนของทีมชาติแล้วนะครับซึ่งในทีมชุดเยาวชนเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นคนหนึ่งในช่วงยุคนั้นเลยโดยหลังจากที่กิลเลโม อามอร์ขึ้นมาสู่ผู้เล่นชุดหลักของทีมชาติสเปนนะครับเขาก็ได้รับการคาดหวังและความหวังจากแฟนบอลในประเทศตั้งแต่ย้ายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงนั้นเลยแต่กิลเลโม อามอร์ในนามทีมชาติชุดใหญ่นะครับเขาไม่ค่อยมีบทบาทเด่นกับทีมชาติสเปนสักเท่าไหร่เนื่องจากเขา ไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ จนในช่วงวัย 23 ปี กิลเลอโม อามอร์ เขาก็ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่บางครั้ง แต่หลังจากที่เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาตินะครับ เขาก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นัก ถ้าเทียบกับความคาดหวังตอนเป็นเยาวชนดาวรุ่ง และถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นของกองกลางทีมชาติสเปนคนอื่นในช่วงยุคนั้น และด้วยสาเหตุที่ผมพูดมานี้ทั้งหมดนะครับ จึงเป็นเหตุทำให้เขาไม่ได้มีบทบาทเด่นกับทีมชาติเท่าไหร่นัก โดยเขาได้ลงรับใช้ทีมชาติได้ถึง 9 ฤดูกาล แต่ได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติได้แค่ 37 นัด รวมทุกรายการ โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 1998 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกิลเลอโม อามอร์ ตำนานกองกลางผู้ที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรบาร์เซโลนา ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ